รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดรศิวพรศรีศักดินันท์
สวัสดีค่ะ สวัสดีเมืองไทยก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ สวัสดีเมืองไทยเรื่องแรกค่ะ วันนี้นะคะทางรัฐบาลก็เคาะแล้วนะคะ ลดราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดลงอีก สองบาทห้าสิบสตางค์นะคะ สามเดือนค่ะ ตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงธันวาคมนี้แหละค่ะซึ่งกระทรวงพลังงานนะคะ โดยนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวว่ามาตรการลดราคาน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดลงลิตรละ สองบาทห้าสิบสตางค์ ภายใต้โครงสร้างราคาน้ำมันในปัจจุบัน ซึ่งรัฐจะต้องสนับสนุนราคาน้ำมันเพื่อช่วยเหลือประชาชนแบบทั่วหน้าค่ะและนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีการประกาศลดราคาไฟฟ้าเหลือหน่วยละ สามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์อีกด้วยค่ะ มีผลในรอบบินเดือนกันยายนนี้แล้วนะคะ ไปจนถึงสิ้นปี คือเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แหละค่ะ นายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ต้องการบรรเทาผลกระทบค่าครองชีพของประชาชน จึงได้ให้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ดำเนินมาตรการเพื่อลดราคาค่าไฟฟ้า ซึ่งก็ทำให้ราคาค่าไฟฟ้าในรอบบินเดือนกันยายน จนถึงเดือนธันวาคมปีนี้จะอยู่ที่หน่วยละ สามบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ค่ะสำหรับครัวเรือนใดที่มีการออกใบแจ้งหนี้ไปก่อนหน้านั้นนะคะ ในรอบบินเดือนกันยายน ทางการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะดำเนินการปรับยอดและนำไปลดคืนให้ในรอบบินเดือนตุลาคม ซึ่งนายพีรพันธ์ได้เดินหน้าหาพลังงานราคาถูกให้กับประชาชน ซึ่งล่าสุดก็ได้หารือกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพลังงานของรัสเซีย เพื่อสนับสนุนพลังงานคุณภาพดี ราคาเป็นธรรมให้กับคนไทย ด้านรัสเซียก็ยืนยันพร้อมสนับสนุนเต็มที่ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการสวัสดีเมืองไทยได้เป็นประจำทุกวัน